สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพลังงานโดยรวมนะคะ ว่าการที่คุณนิ่งเงียบไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการจบความสัมพันธ์หรือการงอนกันเกิดขึ้นนะ การนิ่งเงียบไปไม่ว่าคุณจะหยุดความสัมพันธ์นี้เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้ว บางคนอาจจะไม่กี่วัน บางคนก็ใช้เวลาเป็นเดือน แล้วก็ส่วนบางคนก็มีระยะเวลาเป็นปีนะ อันนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ดวงโดยรวมนะ ก็มาดูกันว่าความรู้สึกของเขาจะมีความรู้สึกเป็นเช่นไร มีความวิตกกังวลหรืออารมณ์แบบไหนบ้างนะ เกี่ยวกับการที่คุณนิ่งเงียบ ปิดกั้นตัวเองนะ บางคนอาจจะบล็อกกันเกิดขึ้นไม่ติดต่อสื่อสารกันเลย แล้วเรามาดูกันว่าความคิดเขาจะเป็นอย่างไร เขามีความรู้สึกต่อการที่คุณทำแบบนี้ไหมนะคะ ก็ดูจากพลังงานโดยรวมแล้วนะ หลังจากที่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองอะไม่อยากอยู่ในเหตุการณ์หรือความรู้สึกที่แย่ๆแล้ว คุณก็ได้สร้างกำแพงขึ้นมาปิดกั้นเขา ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ปิดกั้นความรู้สึกที่เขาจะส่งถึงด้วยนะ ก็รู้สึกว่างานนี้เขาก็หนักอกหนักใจไม่ใช่น้อยนะคะ ก็อยากจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าติดต่อสื่อสารคุณไม่ได้เลย แรกๆก็คิดว่าอาจจะเป็นการงอนนิดเดียว แต่ก็จะเข้ามาง้ออยู่ แต่ปรากฏว่าคุณได้นิ่งเงียบจริงๆ ก็นึกกลัวที่คุณจะเดินออกไปเหมือนกันนะ ก็มีความกังวลใจไม่ใช่น้อย ไม่รู้จะส่องอย่างไรนะ มีความอัดอั้นตันใจ ก็บางทีอาจจะให้เพื่อนช่วยนะในการส่องหรือว่าแจ้งให้เขาทราบหน่อยว่าคุณเป็นอย่างไร คุณโพสต์อะไรบ้างนะ ช่วงแรกๆ แต่ช่วงหลังๆเขาอาจจะแอบมาส่องเองก็ได้ ก็อาจจะเอาแอคเคาท์ผีมาส่องนะ ก็เขายังมีความคิดเสน่หาต่อคุณอยู่ เขาไม่อยากปล่อยคุณหรอก แต่แค่ว่าเอ่อติดต่อคุณไม่ได้นะ อยากเจอหน้าแล้วตอนนี้ติดต่อไม่ได้ก็อยากเดินทางมาพบแล้ว ก็อยากจะเข้ามาแก้ไขให้มันดีขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะช้าไปไหมนะคะ ก็ยิ่งเห็นคุณมีความสุขหรือว่ามีคนเข้าหาเขาก็ยิ่งร้อนใจ แต่ไม่รู้จะเข้าหาด้วยวิธีใดนะ งานก็ต้องทำนะ เวลาก็ไม่ค่อยมี ทำงานไปด้วยก็คิดถึงคุณวิตกกังวลไปด้วยว่าจะทำอย่างไร บางทีก็ใจลอยเกิดขึ้นนะ มีความคิดกังวลมากมาย บางทีก็คิดแอบคิดอยู่ว่าการที่คุณนิ่งเงียบไปไม่สนใจเขาเลย ไม่สนใจใยดีเขาเลย คุณมีคนอื่นหรือเปล่า แล้วบางทีเห็นคุณเหมือนมีความสุขอะ เขาก็ยิ่งคิดไปเลยว่า คุณมีคนอื่นแน่ๆ คุณมีคนมาดามใจแน่ๆ หรือคุณมีความสัมพันธ์อื่นแน่ๆ ที่ลืมเขาไปง่ายดาย แล้วก็ไม่มีความห่วงใยกับเขาเลยนะ บางทีเขาก็คิดไปแล้วก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ หงุดหงิดบางทีก็ผ่านคนรอบข้างไปด้วย อารมณ์ไม่ดีนะคะ ที่ไม่ได้รับรู้ข่าวคราวไม่ได้พูดคุยกับคุณ แล้วรู้สึกว่า มันเครียดเหลือเกินนะ จากการที่คุณตัดสินใจตัดเขาไปแบบนี้ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็หนักหนาขนาดนี้นะ ใจจริงอะก็อยากเข้าไปหาตอนนี้เลย แต่ก็กล้าๆกลัวๆนะ อยากมีความชัดเจน กลัวการทะเลาะกันนะ ถ้าเข้าไปเผชิญหน้า อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นอย่างไร คุณจะเอาอย่างไร คุณมีใครไหม อันนี้เป็นการคิดแบบ เอ่อกลัวๆอยู่ว่าคุณตัดเขาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะ ก็กลัวแล้วก็ไม่อยากให้คุณไปโปรยเสน่ห์ให้คนอื่นระหว่างที่คุณกับเขาแบบโกรธกันเนี่ย ก็หวังว่าคุณจะใจอ่อนแล้วก็กลับมาในความสัมพันธ์นะ แต่ก็จะเข้าไปง้ออยู่กำลังหาวิธีอยู่นะ ถ้าคุณรอได้ก็รอเขาหน่อยเขากำลังจะเข้าไปนะคะ เขาไม่อยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์คุณหรอก แค่ มี เหตุผลหรือว่านั่นแหละอยากให้คุณเอาใจแต่ทำไม่เป็นไง ก็เลยแบบอืมเหมือนกับจะงอนต่างฝ่ายต่างงอนไม่ง้อไม่มีใครง้อใครก่อนอะไรเงี้ย ก็คิดว่าคุณจะทักมาจะถามมา แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะ มันคาดเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงจริงๆ นั่นแหละค่ะว้าวุ่นมากตอนนี้หาทางออกไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากจะรอชะตากรรมอะไรแล้ว ไม่อยากจะรอให้ โลกหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น เขาจะเดินหน้าเข้าหาคุณเองนะ เขาตัดสินใจแล้ว เขาไม่อยากรอเวลาอะไรอีกแล้ว เพราะว่ามันเสี่ยงเหลือเกิน มันเป็นการเสี่ยงสูงมากๆที่ กลัวคุณจะไปคบใคร ถ้าหากว่าเขารู้ว่าคุณมีใครหรือคบใครระหว่างนี้ที่คุณกับเขายัง จะมาคุยกันอีกรอบนึงเนี่ย เขาไม่ยอมจริงๆนะ ดูเหตุการณ์แล้วเหมือนเขาไม่ยอมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นความรู้สึกที่เขามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับ การที่คุณนิ่งเงียบไปครั้งนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือว่าเวลาที่คุณเงียบหายกันไปนานเท่าไหร่ก็ตามนะ พลังงานอาจจะออกมาประมาณนี้ก็เป็นดวงสุ่มโดยรวมนะคะ ไม่ได้เอาดวงใครมาดูโดยเฉพาะเจาะจงนะ ก็ ถ้าตรงก็ชื่นชอบก็คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ